สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่อนั้น กับสบายดีเด้อพี่น้องสิมาเฮ็ดตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ตำบักหุ่งกินข้าวแลงก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็ตำแจ่วเฮาก็ตำไว้เรียบร้อยพี่น้องแต่ว่าเฮาสิตำเติมอีกเนาะ เด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย วางใส่ดินเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็สะอาดอยู่ดอกพี่น้องอยู่ตรงไหนตรงนั้นบ่แม่นกลางบ้านพี่น้องเอ้ย ตรงไหนตรงนะสะอาดดีอยู่ ตอนแรกเขาก็หยิบบักหุ่งลงมาพี่น้องหมักพริก ซาวเม็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ พริกซาวเม็ด หรือว่าสิบห้าเม็ดนั่นแหละพี่น้องประมาณนี้แหละเมื่อนั้นก็บ่ได้นับแต่ก็แดงที่สุดมื้อนี้นะพี่น้อง ตำเผ็ด มื้อนั้นลงมือเองพี่น้องงวดนี้ เดี๋ยวขอบ่วงพี่น้อง ลงมือเองเลยพี่น้องไอ้มื้อนี้นะ อันดับแรกเขาก็ยังบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุงพี่น้องสูตรไผสูตรมันเนาะสูตรบ่นั้นนี่สิตำ ตำหุ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย ตำหุ่งซะก่อนแล้วเขาจังปรุง ครกกับบ่เที่ยงพี่น้อง โอเคพี่น้องเอาผงชูรส แป้งนัวหรือว่า ผงชูรสก็คือเป็นนัวเลยเนาะพี่น้องน้ำตาลอะไรก็ ปลาร้าปลาแดกลงไปแล้วพี่น้องแต่ว่า เฮาบ่มีหมักนาวหมักเล่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็มีแต่เท่านี้แหละพี่น้องบ่มีหมักนาวหมักเล่น มีแต่ ปลาแดกเลยก็ผงนัวแหละพี่น้องอะไรก็น้ำตาลเนาะน้ำตาลน้อยนึงพี่น้องเอ้ย กับผงนัวเน้นผงนัวพี่น้อง แต่ว่าพอนัวเนี่ยบ่บ่ นั่นบ่ได้พี่น้อง จักสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย ปลาแดกหลายผู้บ่จักพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่นั้นลงมือเองมื้อนี้พี่น้อง ลงมือเองเลย ขวดโคกใส่กันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จัดจ้านเลยพี่น้องมื้อนี้ อืม แซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องสำเร็จเสร็จสิ้นเลยพี่น้องตำบักหุ่งกัน เขาก็บรรยากาศขนาดพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
บรรยากาศกินกับสองสองคนพี่น้อง วันนี้ มื้ออื่นนี่บ่นั้นก็ว่าสิไปเกี่ยวเข่านาโคกพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่ อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องว่าจะได้ไปนาโคก ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้องมา แซ่บๆทำกันพี่น้อง
คือปัก ครับ
แซ่บบ่
แซ่บปัก
สบายดีพี่น้อง ไม่กล่องเอียงเลย
ของตาเหล่แล้ว
กล่องเอียงพี่น้องเปลี่ยนมุม โอเคพี่น้องเอ้ย จับกระทิกไปจังหน่อย เออ มามาพี่น้องมา สบายดีพี่น้อง ตำบังหุ่งพี่น้องไอ้จวดแน่นอนมื้อนี้
เอาเครือข่อย
อยู่ไส
เนาะ
เขาคิดแล้ว
เอา สามอ่ะ
ตำบังหุ่งบ่มีน้ำพี่น้องเพราะว่า ปลาร้าบ่ค่อยมีน้ำไป ปลาแดง
เออ
ใส่กับผักกระจรพี่น้องผักนางเลิศ มามาพี่น้องมา
หนาวเลยเนาะ
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย มืดไว้ แจ้งอยู่
คำไว้ คำไว้ยามนี่
ยามนี่ค่ำไว้พี่น้อง ทีนี้แจ้งตอนนี้มืดแล้วเอาไว้เลย เขาเฮีย
มันอยู่กรุงเทพเนี่ยหกโมงหรือห้าโมงกัน มันแจ้งอยู่ เนาะ อาบน้ำได้บ่มื้อนี้ไปสิบ่ได้เซ็นใช่บ่ <laughs> เออ เอาโปงโปงโปง ปากคนละกัดยากเนี่ย คำบ่
เริ่มมืดไว้ดิพี่น้องนะ บรรยากาศอยู่ข้างขั้นน้องพี่น้อง คำเข้าขอยไง วันนั้นเคยกินซ้ำนี่พี่น้องครับ คำเข้าไง
ว่าต่อ
ต่อไปบนนั้น สิเฮ็ดช่องสายกินแล้วพี่น้องเอ้ยแบบต่อไป ต่อไปวันนั้นก็สิเป็นสายกินพี่น้องเฮ็ดคลิปสายกิน กับสองงานเพิ่น
เอาไปยังมีวันสิ
อืมโทษนะ โหมีตั้มใช่ไหม ไปมือกันนะกับสองงาน ขนาดค่ำสำนี่ยังมา เผ็ดปะ มันนี่บอลนั้นตำเองพี่น้องสายจวด จวดอย่างเดียว
มุกล่ะ
ไม่หัดกัน ไปที่
ยาวพี่น้อง
ยัง
ก็อยาก
ยังเลย ยังไม่ได้ลา ทิปก่อน
ใส่ยา
เออ ยาววะ ยาวไว้เถอะอยู่ฮะ
ลืมไพ่ปะ
สองอันยาเลยพี่น้อง มึงกล้อง
ลืมไพ่อยู่เด้หนาวเลย
มึงกล้อง โฟกัสอยู่ปะ สองอันพุ่นยาเลยพี่น้อง เป็นยังไงเนาะ ตอนเมื่อกี้เพชรบ่ได้พี่น้อง แต่ว่า ปกติคนตำในเพิ่นสิใส่บุเพชรพี่น้อง มันบ่นั้นตำเองก็เลยอยากลองจวดจากบาทหน้าพี่น้อง เอาที่เป็น เพชรพี่น้อง จวด อากาศกันหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวขึ้นทุกมื้อเลยทุกมื้อทุกวันเลย
อืม
ฮะ กินก่อน บ่
หลับ
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย